พิแพร ปานเทพธิดา มะริ้นมิ้นมิ้น ปิยนุช คว้ามงมิสแกรนด์กระบี่และพังงา สองพันยี่สิบห้า ตัวเต็งไม่พลิกโผ พิแพร ปานเทพธิดา ธรรมมี และ มะริ้นมิ้นมิ้น ปิยนุช ยิ้มสาระ คว้ามงมิสแกรนด์กระบี่และพังงา สองพันยี่สิบห้า เมื่อค่ำคืนของวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี ดี Provincial Director แม่กิฟมาดี ภัทรนนทนันท์ ซี อี โอ บริษัทเอเชียมีเดียจำกัด พร้อมทีมที่ปรึกษากองประกวดมาดามเอมม่า ธัญรัศม์โสดา แขกรับเชิญพิเศษบิวตี้ วรัญชนา รองผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ และเหล่าคณะกรรมการมาร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ
ก็ เอ่อถูกใจ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราเลือกเอง แล้วจริงๆเราก็มีมาตรฐานของการเลือกอยู่นะคะเอ่อตั้งแต่ที่บอสณวัฒน์บอกให้เราเลือกก็คือ สี่ บี น้องสองคนมีครบค่ะ สี่ บี มั่นใจ ใช่ค่ะ น้องร่วมกิจกรรมตลอด คือ ถามว่าตลอดไหมเนี่ย ก็ไม่เรียกว่าตลอด คือ เอ่อน้องที่เข้าประกวดอ่ะ ก็เข้าๆออกๆนะคะ ทีนี้พอมีบางคนออกไป เราก็ต้องรับใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นคนที่รับใหม่เข้ามาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะพลาดกิจกรรมแรก ซึ่งกิจกรรมแรกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อขายไลฟ์ขายของนะคะ เราจริงๆเรามีแค่สองกิจกรรมเอง <laughs> ก็คือไลฟ์ขายของกับโหวต ซึ่งสองคนนี้ก็เต็มที่กับการหาโหวต นะคะ เราก็เลยมั่นใจว่าน้องเนี่ยมีพลังด้อมอยู่ที่เป็นพลัง ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ ด้อมนี่คือ เป็นอะไรที่ support พวกเราค่ะ แม่ก็เลยเลือกจากตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย เรามีสปอนเซอร์ที่เป็นผู้ใหญ่ เยอะหลายๆท่านเลย ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยกิฟก็ได้ไปแม่กิฟก็ได้ไปปรึกษานะคะ หลายๆท่านก็เลือกตรงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มริ้นมิ้นมิ้น ปิยนุชยิ้มสาระ มิสแกรนด์พังงา
ความรู้สึกวันนี้มงลงแล้วเป็นไงบ้าง
หนูดีใจมาก ๆ เลยค่ะ หนูดีใจจนหนูร้องไห้เลย เพราะว่าหนูอยากเป็นลูกสาวแม่กิฟมากจริง ๆ ค่ะ ถูกชะตามาก ๆ แล้วก็อยากร่วมงานด้วย แล้วก็จะคอยดูนะคะในแกรนด์ไทยแลนด์จะไม่เหงาแน่ ถ้ามีมริ้นมิ้นมิ้น น้องมิ้นจะทำให้พังงาและแม่กิฟภาคภูมิใจไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน หายเหนื่อยเลยค่ะ แบบดีใจมากวันนี้จะนอนกอดแม่แล้ว
สู้มา
อ่ะเราอ่ะแนะนำตัวหน่อยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิแพร ปานเทพธิดาธรรมมี มิสแกรนด์กระบี่ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าอย่างที่เอ่อพูดไปใน speech เลยเนาะว่าหนูเป็นนางรองมารองหนึ่งมาสามที่แล้ว จังหวะที่จับมือ แล้วประกาศออกมาเป็นชื่อเราก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าน้ำตาที่มันออกมาวันนี้มันไม่ใช่น้ำตาของนางรอง แต่ว่าเป็นน้ำตาที่เราแบบได้อีกหนึ่งโอกาสที่สำคัญมากๆในชีวิตเข้ามา
ก็คือเรียกว่าปิดตำนานนางรองไปเลย
ใช่ปิดตำนานนางรองแล้วนะคะทุกคน
จะบอกว่า จังหวัดของแม่กิฟเนี่ย มีรองหนึ่ง
อืม
มาถึงสิบคน ทุกคนจริงๆต้องบอกเลยว่าคนที่จะได้รองหนึ่งอ่ะจริงๆก็สูสีที่หนึ่งเลยนะคะ เพียงแต่อาจจะมีอะไรนิดนึงที่ทำให้เขายังได้รองหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ มั่นใจค่ะว่าถ้าเราเลือกสองคนนี้ไม่ใช่เรื่องผิดพลาดและไม่ใช่เรื่องผิดหวังอะไรนะคะ เพราะว่าทุกคนผ่านรองหนึ่งมากันทั้งนั้น
อ่ะใกล้เข้ากองแล้วเตรียมตัวยังไงบ้าง
หนูบอกเลยว่าหนูเตรียมพร้อมตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าหนูได้มีโอกาสเข้าไปที่แกรนด์ เอ็ม จี ไอ ใหญ่นะคะ ที่ไปดูที่แกรนด์ International ใช่ไหมคะ เหมือนที่บอสณวัฒน์บอกว่ายังไงก็ต้องเจอกันในกองใหญ่ วันนี้หนูทำได้แล้วค่ะบอส เจอกันนะคะ
คิดว่าครบสี่ปีไหมเราอะ
ครบแน่นอนเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็จะมี energy บูทบูทไม่ออกไม่ออกด้วยค่ะ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ
ก็มันก็เหลือเวลาค่อนข้างที่จะน้อยนะสำหรับกองใหญ่แต่ว่าคือแพรประกวดมาตั้งแต่เปิดศักราช Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า เลยก็เข้าร่วมกิจกรรมของ Miss Grand Thailand มาโดยตลอดติดแคมเปญของบอสณวัฒน์ไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ใช่สำหรับทีมทีมหน้าชุดผมการเข้ากองใหญ่ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนค่ะ พร้อมลุยค่ะ มาทีหลังแต่มาแน่
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ด้อมมารินมิ้นมิ้นยังว่างอยู่นะคะ พี่ๆ มาจอยมา เข้ามาได้เลย เพราะว่าหนูน่ารักมาก ไม่เชื่อนะ เข้ามาได้เลยค่ะ
อื
อ่ะหนูละลูก
ม ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ เข้าด้อมของหนูด้วยนะคะ ชื่อด้อมว่าด้อมเด็กกล่องนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เปิดรับสมาชิกเพิ่มอย่างแน่นอนนะคะ เข้ามาคุยกันนะคะ แพรจะชอบไลฟ์คุยกับพี่ๆนะคะ ก็เข้ามาคุยกันได้ไม่เหงาแน่นอนค่ะ
แม่กิฟก็มีด้อมนะคะ
อ่าใช่ใช่
ด้อมอะไรคะด้อมอะไรคะ
ฝากด้อมแม่
ก็ด้อมแม่กิฟนี่เลย
ใช่ search ได้เลย
ค่ะ อยากจะแบบว่าวัยรุ่นไงก็ต้องมีกับเขาบ้างนะคะ เรียนเชิญเข้าด้อมแม่กิฟได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครแบบมีโปรไฟล์ดีๆแม่กิฟทำละครสั้นด้วยนะคะ ก็ อาจจะแบบได้มาเล่นละครกับแม่กิฟด้วยนะ
อ่า
ค่ะ ก็ยังไงฝากเอ็นดูน้องพี่แพรแล้วก็น้องมินนะคะ น้องมารินมินมินนะคะ ด้วยค่ะ แล้วก็ส่งพลังบวกๆมาให้พวกเรากันนะคะ ก็จะขอบพระคุณมากเลยกับทุกท่านทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบ